แนวไฟป่าพรุในพื้นที่ป่าพรุควนเคร็ง ตำบลเคร็ง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โหมหนักอีกครั้งในช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ แนวไฟ ขยายเป็นวงกว้างเนื่องจากแรงลมที่พัดเข้ามา การดับไฟก็ยากลำบากมากขึ้น กำลังของเจ้าหน้าที่ก็มีไม่เพียงพอนะคะอุปกรณ์น้ำจากแหล่งน้ำก็มีน้อย ต้องใช้วิธีการขนและติดตั้งเครื่องสูบน้ำยกท่อกันเข้าไปในพื้นที่ เจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 ได้ประสานไปยังหน่วยงานที่มีกำลังพลดับไฟป่าก็คือหน่วยเสือไฟในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทยอยเดินทางเข้าไปในพื้นที่ และต้องกระจายกำลังกันเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงซึ่งมีอยู่หลายจุดเพื่อป้องกันการลักลอบเผาค่ะ สาเหตุหลักๆของไฟป่าในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ระบุว่ามาจากการลักลอบเผาซึ่งในพื้นที่มีพืชที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้ไฟโหมไหม้รุนแรงเจ้าหน้าที่ทราบว่ากลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงจะเข้ามาลักลอบเผาแต่ก็ไม่สามารถดำเนินการได้เพราะตามกฎหมายต้องเป็นความผิดซึ่งหน้าค่ะต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนทำให้ที่ผ่านมาไม่สามารถที่จะจับมือใครดมได้ค่ะ